หน้า สอง หลัง สี่ นะครับทรงนี้เนี่ยเรามีการเซ็ตเพลาแก้เพลาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าออกไปไม่ต้องแก้อะไรแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้เป็นโช้ค Profender ด้วยในโปรโมชั่นนะครับ ลูกค้าก็จะได้โช้คไปด้วยทั้ง สี่ ต้นเลยนะครับ แล้วก็มีลูกหมากกันโคลงให้นะครับเนี่ยครับ แล้วก็แก้ล้อแบะให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็จัดแหนบใหม่ทั้งระบบเลยนะครับ ใช้แป้นย้ายแหนบตัวเตี้ยนะครับ ให้มันเข้ากับ feeling ของรถตัวเตี้ยนะครับ จะช่วยให้รถของท่านเนี่ยมีสมรรถนะช่วงล่างที่ดีนะครับ แก้เพลาเพลาตรงเป๊ะเพลาไม่ย้อยเพลาไม่งัดเพลาไม่ตกท้องช้างนะครับ ครับวันนี้ก็มาพบกับรถลูกค้าเตรียมส่งมอบนะครับ เป็นรถของพี่กิติพันธ์นะครับ ลูกค้าจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับ มารับรถที่โชว์รูมวันนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยของพี่กิติพันธ์เนี่ยนะครับเป็นตัว สี่ ประตู Highlander เกรด Z นะครับ พร้อมโปรโมชั่นจบตามโปรเลยนะครับ ดาว เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ พร้อมแต่งจัดทรงโหลดย้ายแหนบ แก้เพลาเซ็ตช่วงล่างให้นะครับโช้ค Profender นะครับล้อแม็กยางครบเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างครับ ครับเริ่มจากตัวช่วงล่างก่อนนะครับ ช่วงล่างเนี่ยที่เราจัดทรงให้เป็นหน้า สอง หลัง สี่ นะครับทรงนี้เนี่ยเรามีการเซ็ตเพลาแก้เพลาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าออกไปไม่ต้องแก้อะไรแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้เป็นโช้ค Profender ด้วยในโปรโมชั่นนะครับ ลูกค้าก็จะได้โช้คไปด้วยทั้ง สี่ ต้นเลยนะครับ แล้วก็มีลูกหมากกันโคลงให้นะครับเนี่ยครับ แล้วก็แก้ล้อแบะให้เรียบร้อยเลยนะครับ ล้อแม็กนะครับจะเป็นงานของ เอ็ม เค Sport ของพี่หนุ่มเม้งการยางนะครับ ตัวนี้เป็นล้อผลิตแบบเทคโนโลยี Performing นะครับ ซึ่งจะให้ความแข็งแรงและทนทานกว่านะครับ แล้วก็มีน้ำหนักเบานะครับ สามารถคุมพวงมาลัยได้ง่ายนะครับ บวกกับยางตัว Storm Z นะครับของ D-Stone นะครับ เบอร์ สองห้าห้าทับห้าห้า นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็เป็นล้อแม็กนะครับออฟเดียวกันนะครับออฟไม่ล้นนะครับ เป็นออฟศูนย์นะครับ หน้ากว้าง เก้า นิ้วนะครับ ตัวนี้นะ ช่วงล่างนะครับก็มีโช้ค Profender นะครับ แล้วก็จัดแหนบใหม่ทั้งระบบเลยนะครับ ใช้แป้นย้ายแหนบตัวเตี้ยนะครับ ให้มันเข้ากับ feeling ของรถตัวเตี้ยนะครับ จะช่วยให้รถของท่านเนี่ยมีสมรรถนะช่วงล่างที่ดีนะครับ แก้เพลาเพลาตรงเป๊ะเพลาไม่ย้อยเพลาไม่งัดเพลาไม่ตกท้องช้างนะครับ บอกเลยว่าจบสุดๆแล้วครับช่วงล่างของผม ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ พร้อมแต่งโหลดจัดทรงจัดเซตช่วงล่างให้แบบนี้ดีๆแบบนี้นะครับ สมรรถนะดีแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อพี่บีเข้ามาได้นะครับ ทางเบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ หก หก นะครับ หรือลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยเนาะนะครับ มีบริการส่งรถให้ถึงบ้านนะครับ มีบริการไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านทั่วทุกจังหวัดนะครับ ก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ก็ ทักเข้ามาเนาะเดี๋ยวตอบให้นะครับ สวัสดีครับ